เอาละค่ะกลับเข้ามาในเบรกนี้นะคะกับ Guru motoring นะคะเมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นมาแล้วล่ะสำหรับเบรกนี้นะคะว่าพี่โก้เนี่ยจะพาเราไปพูดคุยกันนะคะกับประธานในการจัดงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า
ครับ
Big Motor Sale สองพันสิบสี่ นะคะกับคุณจรวยขันมณีว่างานนี้นะคะเป็นมหกรรมช่วงกลางปี
ครับ
ที่ก็จะมีการจัดขายรถยนต์กันแบบกระหน่ำมาก
คือน้องอ้อยบอกมหกรรมยานยนต์เนี่ยเขาต้องต่อท้ายด้วยนะว่ามหกรรมยานยนต์เพื่อขายเขาเน้นเพื่อขายโดยเฉพาะเพราะว่าปลายปีมันมีงานมหกรรมยานยนต์เหมือนกัน
ว่า เพื่อขายเออใช่ ลืมไป
Motor Expo
อันนั้นอาจจะเพื่อโชว์หรือเปล่า
แต่นั่นเขาจริงๆก็เพื่อขายนั่นแหละ
โชว์ด้วยขายด้วย
เพื่อขายกันแหละแต่นายจรวยเนี่ยเขามองเห็น
อ่า
โอกาสช่วงกลางปีซึ่งปกติเป็นนอกฤดูการขาย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายคนคิดว่าต้องไปซื้อรถต้นปีปลายปี
อ่า
นะครับงานของคุณประจินเอี่ยมลำเนาต้นปีนะครับขออภัยคุณประจินเอี่ยมลำเนานะครับแล้วก็ปลายปีคุณขวัญชัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนก็จะชอบคิดว่าต้นปีปลายปีแต่คุณจรวยมองว่านี่แหละตรงกลางเสียบเลย
จัดเลยกลางปี
มีงานคนก็เดิน
อ่าจริง
แล้วเขาก็ชูตัวเองชัดว่าเพื่อขาย
เพราะฉะนั้นใครที่มาคือต้องการจะซื้อใช่ไหม
ครับ
ก็มาเพราะเขาพร้อมจะขายนะคะส่วนจะเป็นอย่างไรบ้างในงานนี้แล้วก็เดี๋ยวตามพี่โก้ไปเลยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณจรวยขันมณีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปนะครับในฐานะประธานจัดงาน Big Motor Sale สองพันสิบสี่ ครับคุณจรวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
งานเริ่มแล้วครับ Big Motor Sale แต่ผมเรียนถามอย่างนี้ก่อนครับว่างานของเราเนี่ยครับแตกต่างกับมหกรรมยานยนต์อื่นๆที่ที่มีอยู่ในประเทศเราตอนนี้ยังไงครับ
อ๋อครับ ยินดีครับ ก็เป็นงานใหม่งานแรกนะครับ ซึ่งเราวางโครงสร้างไว้นานแล้วว่าอยากจะทำ แต่จังหวะเวลาของมันเนี้ยไม่มี มีแต่หัวปีท้ายปีกลางปีเนี่ยมันดูแล้วมันเสี่ยงเพราะมันเป็น
ครับ
low season นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า low season เนี่ยถ้าจัดแล้วเนี่ยมีเจ๊งกับเจ๊ง
ครับ
หรือไม่เจ๊งก็เจ๊าเท่านั้นนะครับ ก่อนจัดงานนี้จะเป็น Big Motor Sale เนี่ยนะครับ ก็ได้คุยกับผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะ เพื่อความมั่นใจว่าเราจะไม่เจ๊ง
ครับ
นะครับ แค่ดีก็เสมอตัวกับบวกกล่องนิดหน่อยนะครับ ก็คุยกับค่ายหลายๆค่ายค่ายใหญ่นะครับว่าถ้ายานยนต์จะจัดงานสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นงานกลางปีที่เป็น low season หน้าฝนนี่นะครับ พวกท่านเห็นเป็นยังไง ก็ทุกเสียงก็บอกว่าคุณจรวย พวกเราประกอบการนะครับ หน้าไหนหน้าไหนก็ต้องขาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจรวยคิดว่าจะทำนี่นะ
อืม
ก็ทำเถอะ แต่ขออย่างเดียวอย่าคิดค่าเช่าแพง
อ่า
แล้วก็ต้องโหมโฆษณา
ครับ
นะครับ เราก็มาคิดดูที่ว่า เอ๊ะ ไอ้ค่าเช่าเนี่ยถ้าคิดไม่แพงนะครับ เราจะอยู่ยังไงนะครับ ตรงนั้น คิดไปคิดมาก็เกิด ขึ้น Motor Sale
ครับ
นะ คือขายนะครับ Big Motor Sale นี้จริงๆแล้วชื่อเป็นทางการชื่อว่า Bangkok International Grand Motor Sale
ครับ
นะครับบางกอกมาจาก B International มาจาก I Grand จาก G ก็ย่อมาเป็น Big Motor Sale นะครับ
มหกรรมยานยนต์เพื่อขายโดยเฉพาะ
ก็มันขายเราต้องเรียกมหกรรมนะฮะยานยนต์นะฮะนะครับถ้าบอกว่ามหกรรมยานยนต์นี่เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นงานอะไรไม่รู้เราบอกว่าเพื่อขายเลย
ครับ
เพราะมันขายอย่างเดียวแน่ๆเลยนะครับนะครับ
ครับ ชัดเจนไปเลย
ชัดเจนเลยว่าขายนะ
มันกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าทุกคนเคยมองว่า low season มันจะมันจะไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่ใช่ฤดูการขายละแต่เรากลับมองเป็นโอกาส
ครับ วิกฤตเป็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยเรามีอยู่สามประเด็นคือหนึ่งลูกค้าพอใจนะครับผู้ซื้อพอใจนะครับแล้วเราก็พอใจที่จะทำเนี่ยนะครับราคาต้องถูกเนี่ยนะครับคิดไปคิดมาเอ๊ะน่าทำได้ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะเอากำไร
ครับ ครับ
นะครับในในในช่วงที่มันเป็นจังหวะของ low season เนี่ยนะครับเราก็จะทำ
ก็กลายเป็นงานของความสุขทั้งคนมาออกคนจัดแล้วก็ผู้ชมงาน
ครับ งานนี้เป็นเป็นเป็นข้อที่เราคุยกับทางผู้ประกอบการนะว่า เราจัดงานนี้หนึ่ง ต้องการของถูก
ครับ
ของใหม่ของดีนะครับถึงจะขายได้ก็มาร่วมนะครับลูกค้าบอกว่าโอ้ด้วยความยินดีเพราะหน้านี้น่าจะขายสุดท้ายเชื่อไหมครับว่างานนี้มีถึงแปดแบรนด์
ครับ
เก้ารุ่นเป็นรถใหม่ที่มาเปิดตัวในงานขายเป็นครั้งแรก
เป็นรถยนต์รุ่นใหม่สดๆซิงๆเลย
ทั้งใหม่ทั้ง minor change นะครับแล้วก็นำเข้าใหม่เข้ามานะ แปดแบรนด์เก้ารุ่นนะครับ
นี่หมายถึงเฉพาะรุ่นใหม่แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็
รุ่นใหม่
vendor ต่างๆนี่รวมมาออกกันกี่เจ้ากี่ราย
รวมครับ รถยนต์ตอนนี้มีอยู่ครบทุกแบรนด์เลยนะฮะ
ครับ
สี่สิบเจ็ดแบรนด์
ที่นึกอยู่ในหัวแบรนด์อะไรเนี่ยมาออกหมด
โอ้โหมีหมดแล้วอ้าว
ครับ
ยี่ห้ออะไรมั่ง
เอาก็ไล่มาตั้งแต่
ไม่เอายี่ห้ออะไรมั่งที่คิดว่ายี่ห้ออะไรมั่ง
ก็ไล่ไล่ตามยอดขายโตโยต้าอีซูซุฮอนด้า
โอ้อันนี้มันธรรมดา
มิตซูบิชิ
ธรรมดา
ครับครับ
โรลส์รอย
อ่าต้อง
แมคลาเรน
สามสิบล้านสี่สิบล้าน
แลมโบกินี่
ครับ
นะแลมโบกินี่เปิดตัวด้วย
อ่า
ใช่ไหมเล็กซัสก็เปิดตัวด้วย ออดี้ก็เปิดตัวด้วย
มีตั้งแต่หรูหราระดับกลางๆไปถึง high-end เลย
ตั้งแต่ไม่เกินล้านจนถึงสี่สิบล้าน
แล้วก็ถูกๆบ้านๆ อืม
นี่รถยนต์นะครับ
ก็มีให้เลือกระดับราคา
ไปเลือกเลยนะครับ
ครับอย่างนี้ครับและและเอ่อเรื่องของถ้าเขามองว่าเราเป็นผู้จัดน้องใหม่ คุณจรวยครับผู้จัดน้องใหม่เรื่องการความพร้อมในการดูแลผู้ประกอบการที่มาออกบูธหรือการเอ่อความพร้อมในการดูแลคนที่จะเข้ามาชมงานเราเราเตรียมตัว มากน้อยแค่ไหนครับ
เราเตรียมตัวยังไงนะครับมีสองประเด็นประเด็นยอดขายของรถเนี่ยเราไม่รู้
อืม
แต่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่างานนี้จะต้องมีคนไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคน
ผู้ชมมาดูเนี่ยครับ
เข้ามาในงานนะครับ
อืม
การเดินทางก็เน้นที่ บี ที เอส
ครับ
ถึงบางนาเลยถึงงานเลยนะครับนะครับตรงนั้น
สะดวกแล้วขึ้น บี ที เอส มาได้เลย
สะดวกเลยนะครับมา บี ที เอส ได้ลดค่าเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
งานนี้ต้องถามก่อนงานนี้บัตรค่าเข้าชม
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วถ้ามา บี ที เอส นี่เสียห้าสิบบาท
บี ที เอส มาเนี่ยห้าสิบบาทนะครับจ่ายห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยเราตัดสิบบาท หักสิบบาทมอบให้สภากาชาดไทย
อ๋อได้ทำบุญ
ทำบุญนะครับนะครับมาหนึ่งล้านคนนี่จะขายมากขายน้อยผมไม่เกี่ยวแต่เราคุยกันแล้วนะว่าสินค้าที่นำมาเนี่ยจะต้องดูว่าสินค้าเนี่ยคือหนึ่งใหม่ถูกโปรโมชั่นน่า
การกุศลด้วย อืม
น่าน่าซื้อน่าชวน
งั้นเรียนถามชัดๆไฮไลท์อ่ะถ้าไฮไลท์ในส่วนของของตัวรถก่อน
ครับ
ที่ต้องมาดูหรือที่เป็นทีเด็ดของงานเราที่ต้องมาดูในงานนี้ครับ
ก็อย่างที่ว่านะครับแปดแบรนด์เก้ารุ่นนี้ก็เนี่ยคือไฮไลท์แล้ว
ครับ
นะครับรถทุกรุ่นที่ขายในตลาดเนี่ยรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยนะครับมาหมดเลย
อืม
นะครับ บางคนก็แจกแคมเปญนะครับ แจกทุกวันก็มีรถ แจกวันคันก็มีเก้าวันแจกเก้าคันก็มี นะครับ
คือโปรโมชั่นของคนที่ มาลุ้นชิงโชค
คา car maker นี่แหละครับนะก็จะมีบางบริษัทเนี่ย
ครับ
ให้เสียงเข้ามาแล้วว่าเฮ้ยผมอยากเอางานนี้ใหญ่เลยนะ แจกไปเลย นะเก้าวันจัดเก้าวันนะแจกเก้าคันเลย
คือตลอดเก้าวันมีรถแจกแน่ๆเก้าคัน
นะ นี่คือที่เดียวที่เป็น car maker นะ
ครับ
นะครับเรามีโครงสร้างตั้งสี่สิบเจ็ดนะและพวกนี้ต่างรวมใจกันที่จะมา
อืม
ทุ่มให้กระหึ่มไบเทคให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความสบายใจคืนความสุข
ครับ
มอบความสุขให้กับผู้ซื้อ
อืม
นี่คือรถยนต์นะครับเรายังมีมอเตอร์ไซค์อีกสิบเก้ารุ่น นะสิบเก้าแบรนด์นะครับ
แบรนด์บ้านๆแบรนด์บิ๊กไบค์มาหมด
บ้านๆนี่แทบจะไม่มีเลยมาจากบิ๊กไบค์นะ
อ๋อครับ
บ้านๆนี่ถือว่า ไปซื้อ ตามเอเย่นนี่มาจากรถใหญ่เลยนะฮะสิบเก้าแบรนด์ดูสิอย่างนอตันอย่างเงี้ยมีไหม
น่า
เคยยินมาเฮ้ยมานะ
ฮะอันนี้ อืม
มานะครับนะครับอย่างคาจิว่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ครับ
มาอยู่แล้วเพราะว่าตลาดเขารับได้อยู่แล้วนะครับพวกนี้
ก็มาชมได้
โอ้ยมาชมมาซื้อด้วยสิ
เนี่ยครับกำลังจะถามไปว่าคือคือพอมาออกเยอะแล้วเห็นคุณจรวยย้ำจังว่าว่า คุณของดีคุณภาพดีหลากหลายแถมราคาถูก
ครับ
ตรงนี้เราเราทำได้ยังไงโปรโมชั่นหรือแคมเปญหรือยังไงครับ
โครงสร้างตัวนี้เราตั้งไว้ว่าหนึ่งจัดงานอย่างนี้ จะต้องไม่เอากำไร
อืม
เพราะเราพลิกเอ่อ วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสเนี่ยนะครับถ้าไปบวกกำไรแล้วใครเขาจะมานะครับผู้ประกอบการที่ขายเยอะนะครับ
ครับ
ก็ต้องจ่ายเยอะ ผู้ประกอบการที่ขายยอดน้อยๆก็จ่ายน้อยเพราะนั้นคนที่ขายน้อยๆเนี่ยก็ต้องมาได้เพราะว่าจ่ายน้อยใช่ไหมถ้าไปจ่ายเท่ากันหมดเนี่ยผู้ที่ขายน้อยนี่เสียเปรียบใครก็จะมาล่ะคนที่ออกบูธแล้วขาดทุนถึงขายได้ก็ขาดทุนเนี่ยไม่มีใครมาหรอกครับ
อืม ครับ ครับ
เราจึงเอาวิธีการระบบลดแต้มต่อ นะครับแต้มต่อนะครับแฮนดิแคปเข้ามาใช้เพราะฉะนั้น
ให้กับบรรดาผู้ประกอบการที่มาออก
ใช่เดียวใช่ใช่ไหมก็เหมือนกับเล่นกอล์ฟ
ครับ
แข่งม้านะครับเล่นกอล์ฟฝีมือดีก็ต้องถือแฮนดิแคปที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
กับคนที่เล่นไม่ดีก็ ต้องต่อเขา
ครับ
ม้าเก่งๆเนี่ยก็ต้องถ่วงน้ำหนักเพื่อมาวิ่งช้า
อืม
แบบแข่งรถไง
ครับ
นะครับรถเนี่ยบางทีมันวิ่งแล้วเนี่ย ซีซีมันเท่ากันแต่แต่งสู้กันไม่ได้ก็ต้องถ่วงหน่อยเช่น เอากระสอบข้าวถ่วง กระสอบทรายถ่วงให้มันหนัก
ครับ
นะครับเพราะนั้นมันจะได้ช้าเวลามันก็จะใกล้เคียงกัน
ก็เป็นเรื่องของการวางระบบโครงสร้าง
โครงสร้าง
ที่ทำให้จูงใจค่ายรถมาออก แล้วก็ทำราคาไปถึง end user ให้ให้ซื้อหาได้ง่าย
ถูก ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
แล้วแคมเปญแหมช่วงนี้เห็น ช่วงงานของเรามีแคมเปญจากค่ายรถเลยเด็ดๆที่ที่พอจะเปิดเผยได้
โอ้โห เยอะเลยนะครับทุกค่ายเตรียมมาถล่มเลยเพราะในช่วงตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ปีที่แล้วจนถึง กลางปีนี้นะครับก็คงทราบนะครับว่ารถยนต์เนี่ยมันลงวูบวาบวูบวาบไปถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
นะครับถ้าโอกาสอย่างปลายปีอย่างงานไอ้ Big Motor Sale เนี่ยถ้าใครไม่เอามา ออกขายเพื่อกู้ฐานะยอดนะฮะว่าผมว่าก็ ก็คงลำบากนะฮะสต็อกคงคงบวมแน่เลยคงบวมแน่เลยนะครับ
ครับ
ทุกคนนี่ตั้งใจแล้วนะครับว่ามาที่นี่ให้กับผู้ที่จะซื้อรถเนี่ยนะมาที่เดียวจบที่เดียวเลยไม่ไปที่ไหนเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
สุดท้ายครับย้ำเรื่องการเดินทางอีกทีนอกจาก บี ที เอส ที่สะดวกมากแล้ว การเดินทางโดยรถยนต์รถโดยสาร รถประจำทาง หรือที่จอดรถตรงนี้เราเตรียมเอาไว้รองรับ ผู้มาเข้าชมยังไงบ้างครับ
ครับที่จอดรถเอ่อจะมีปัญหาทุกงานที่มีที่ไบเทคนะครับ
ครับ
มันแน่นหมดเนื่องจากมันเป็นคล้ายๆเป็นฮับทางต่อเข้านะครับนะ
ครับ
แต่จอดได้ก็เกือบเกือบหมื่นคันเตรียมที่ไว้แล้วนะเกือบเกือบหมื่นคันนะครับนี่ที่นี่คือจอดตายนะครับแต่ถ้ามันหมุนเวียนนี่ก็คงได้มากกว่าต่อวัน แต่สะดวกมากก็ บี ที เอส นะครับทุกท่านสามารถแวะตามห้างก่อนช้อปปิ้งกินข้าวก่อนแล้วขึ้น บี ที เอส ไปลงถึงเลย
ครับ
นะครับ รับความสุขสองต่อนะครับซื้อจากห้างก่อนแล้วก็มาเที่ยวนะครับ
ได้ลดบัตรค่าเข้าด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับมันมีไฮไลท์หลายอย่างนะครับคือนอกจากเปิดตัวสินค้ารถใหม่แล้วแปดแบรนด์เก้ารุ่นแล้วนะครับ เรายังมีเปิดตัว ไอ้ตัวที่จอดรถ
ครับ
ใหม่เอี่ยมของเกาหลี นะกับรถที่เป็นชั้นๆชั้นๆพวกนี้นะฮะเข้ามาเปิดตัวที่งานนี้เป็นครั้งแรก
อ๋อเป็นเหมือนห้อยแบบนั้นนะครับ
เป็นห้อยจอดรถ แปดคัน สิบสองคัน สิบหกคันนะฮะเอามาตั้งเปิดตัวที่ที่งานด้วยนะครับ ชั้นสองที่เราเตรียมไว้ประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตรนี่นะครับเราก็ให้การกุศล
ครับ
ที่เป็นมูลนิธิที่ประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์สินค้า
ครับ
ที่ค้าขายไม่ไม่ค้ากำไรเกินควรมาออกบูธฟรีเลยนะครับถึง เก้าสิบเก้า จัดไปจัดมาผู้ผู้ขอร้องว่าขอเพิ่มหน่อยเถอะนะก็เป็นถึงหนึ่งร้อยแปด
อืม
บูธนะฟรีทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับเพราะว่าขายแล้วเนี่ยก็ให้ขายราคาที่ถูกช่วยเหลือมูลนิธิองค์กรสภากาชาดไทยด้วยนะครับ มันมีพิเศษอันหนึ่งคือกรมการขนส่งทางบก ก็มาร่วมงานสำหรับผู้ที่ต้องการทำ บัตรใบขับขี่
อืม
ของเราเมื่อก่อนเราเป็น เป็นกระดาษใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นพลาสติกละ
ครับ
นะครับเพียงแต่เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอาใบขับขี่เก่ามานะครับก็ไปกรอกข้อความขอเปลี่ยนใหม่เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดที่เป็นพลาสติก
กรมการขนส่งทางบกก็มาตั้งบูธอำนวยความสะดวกเลย
ในงาน ใช่ครับ ใช่ด้วยครับใช่เลย
คือหลากหลายนอกจากนอกจากรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปชมไปเลือกซื้อ
ครับ
เอ่อเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีพร้อม
พร้อมหมดเลยฮะนะอยากซื้อรถจบในงานเดียวเลย
สุดท้ายครับอยากให้คุณจรวยฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเกี่ยวกับงาน Big Motor Sale ที่จัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกเลยครับ
ครับ ขอบพระคุณครับผมจรวย ขันมณีนะครับผู้ผลิตนิตยสารยานยนต์มาเป็นเวลานานเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับงานนี้เป็นงานแรกที่จัดนะครับ มีความตั้งใจมากนะครับและก็มั่นใจว่างานนี้จะต้องสำเร็จนะครับดูจากผู้ประกอบการนะครับที่ไปออกเยี่ยมแล้วก็เข้ามาร่วมงานนี้นะครับไม่มีใครปฏิเสธเลยณวันนี้โทษทีไม่ได้คุยนะครับยังมี waiting list อีกค่อนข้างเยอะ
อยากเข้าแต่ที่มันเต็มแล้ว
อยากเข้าที่มันเต็มแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ใช่คุยนะนี่เรื่องจริงๆเลยนะครับนะครับเพราะว่าหนึ่งราคาเราให้ด้วยความยุติธรรมจริงๆเลยนะครับคนขายมากก็จ่ายมากคนขายน้อยก็จ่ายน้อย ทุกสินค้าก็เข้ามางานบิ๊กครับมีวันที่สิบหก วันเปิดงานนะครับเปิดแล้วขายเลยถึงยี่สิบสี่สิงหาคมที่ไบเทคบางนาครับไปครับไปโดยรถ บี ที เอส สะดวกสบายครับรับรองงานนี้ถ้าไม่ถูกจริงนะครับมาต่อว่าผมนะครับว่าต่อไปอย่าจัดเลยคุณจรวยขี้คุยเหลือเกินเชิญนะครับ Big Motor Sale ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณจรวยครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณยินดีครับคุณครับ
อื้อหือไงคะ
ก็ คมคายนะครับคำพูดของของคุณจรวยนะครับแล้วก็ย้ำ ท่านก็ย้ำว่าถูกแน่นอน
อ่า
นะครับสำหรับงานนี้
ถูกงานนี้ใครมาตั้งใจเพื่อซื้อได้ซื้อจริงๆคนจะขายก็ได้ขายจริงๆกับงานนี้เลย
จริงจริง ครับก็น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีไปอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ
นะคะ ค่ะ
บางทีคนจะสับสนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว Impact เดี๋ยวไบเทค
อ่า
อันนี้ไบเทคบางนานะครับขึ้นรถไฟฟ้าไปได้เลย
ใช
นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับสำหรับคนที่ต้องการเข้าไปชมงานนะครับทางเราก็มีบัตรแจกฟรีให้นะครับจะมาที่บ้านพระอาทิตย์ก็ได้
่ ค่ะ
นะครับติดต่อที่น้องประชาสัมพันธ์ด้านล่างนะครับหรือจะมาบ้านเจ้าพระยา
ได้
ก็ได้นะครับ
มาถามได้เลยกับน้องพี
หนึ่งท่านเราให้สี่ใบ
อาร์ โอ้ยสบายเลยเนาะเผื่อมาจะไปกับเพื่อนครอบครัว
ใช่ครับ ถ้าไม่มีบัตรฟรีก็อย่างที่ คุณจรวยว่านะครับค่าเข้าร้อยหนึ่งแต่ก็มีส่วนลดอะไรห้าสิบบาทก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าอยากได้บัตรฟรีก็มาที่บ้านพระอาทิตย์หรือบ้านเจ้าพระยาก็ได้
ค่ะ อ่า ได้แต่ถ้าเกิดจะ inbox มาใน Facebook เราหรือว่าจะเข้ามาทักทายหรือมาถามในแฟนเพจเราเนี่ย น่าจะได้ไหมหรือว่ามาที่นี่เลยจะดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน
มันจะส่งไม่ทันนะเลยเออ เดี๋ยวมาเอาเลยดีกว่า
คือถ้าเกิดมาที่นี่สามารถรับบัตรกลับไป
ใช่ใช่
แล้วไปเข้าชมงานได้เลย
ใช่ครับ
นะคะด่วนนะคะเดี๋ยวจะไม่ทัน
เพราะงานเริ่มแล้วไงงานเริ่มแล้วใช่ท่านส่งเมลมันไม่ทันครับ
ใช่ นะคะก็รับไปสำหรับบัตรนี้นะคะหนึ่งท่านเราให้สี่ใบแล้วก็ไปเที่ยวชมงานนี้กัน
ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะตามพี่โก้อีกเช่นเคยนะคะไป test drive กันนะคะรอบนี้เนี่ยเป็นคิวของ Porsche ที่แบบโอ้โหเท่เลยหล่อด้วย
ครับ
จะเป็นไงสักครู่ช่วงหน้าค่ะ